กับสบายดีสำบายดีนะครับ เข้ามาพบกับช่องบ่าวภู Channel นะครับมื้อนี้บ่าวภูกะ สิพามาเบิ่งความสะอาด ความ แตกต่างระหว่างบ้านบ่าวภูกับประเทศไทยนะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้ อย่าดราม่านะครับเนาะอันนี้บ่าวภูบ่ได้เปรียบเทียบนะครับ แต่บ่าวภูแสดงให้เห็นว่า บ้านเฮามีแบบนี้บ่ บ้านเฮาเป็นแบบนี้บ่นะครับเนาะ อ่าก่อนอื่นก็ กราบสวัสดี พี่ๆทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามช่องบ่าวภูนะครับเนาะ ถ้าอยากสนับสนุนก็อย่ากด ข้ามโฆษณานะครับเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากสนับสนุนก็กดปุ่ม Super Thanks ให้บ่าวภูนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวภูจะพาเดินนะครับ ดูฟุตบาทนะครับเนาะว่า มีขยะไหม สกปรกไหมนะครับเนาะ อยู่ที่ กรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับ ถนนสีลมนะครับเนาะไป เดี๋ยวบ่าวภูพาเดินนะครับเนาะ ดูนะครับ ถนนหนทางนะครับ จราจร ไปมานะครับ นี่นะครับ คือฟุตบาทของประเทศไทยนะครับเนาะ จะไม่มีขยะ รถนะครับ มีเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ รถไฟฟ้ามีครบทุกอย่างนะครับ ประเทศไทยนะครับ นี่แหละนะครับ ที่บ่าวภูอยากจะกลับมา เพราะว่าอยากมาดูนะครับ อยากมาดูความสะอาดความเจริญของประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับเนาะ หรือคนไทยเองนะครับเนาะก็ ยังเห็น ทุกอย่างนะครับ ที่ มีความเจริญมากๆนะครับ เนี่ยนะครับ บ่าวภูถึงอยากกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยมาอยากมาทำงานที่ประเทศไทยก็เพราะสิ่งนี้นะครับเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านบ่าวภูมันอยู่ไม่ได้นะครับ มันไม่มี งานทำ ค่าเน็ตก็แพงนะครับเนาะ เอ่อเส้นที่คลิปที่บ่าวภูลงไปนะครับเนาะ อยากนั่งรถอะไรก็นั่งนะครับเนาะที่ประเทศไทย สบายไปบ่าวภูไปง่ายอ่ะพูดง่ายๆอยู่ที่บ้านนะถ้าเราไม่มีน้ำมันรถ ไม่มีตังค์ซื้อน้ำมันเราก็ไม่ไปไปไม่ได้นะครับ ที่นี่ก็เหมือนกันนะครับไม่มีตังค์ก็ไปไม่ได้แต่ว่า มันจะมีรถ ที่ ไม่แพงนะครับ เช่น รถเมล์นะครับ นี่ป้ายจะเป็นป้ายรถเมล์นะครับเนาะ ที่ บ่าวภูนั่งนะครับไม่มีตังก็ก็นั่งนะครับเนาะ รถเมล์ถ้าไม่มีตังเราก็ขอนั่งเขาก็ให้นั่งนะครับเนาะตามที่บ่าวภูเคยนะครับ ถ้าไป หลายสถานีก็ได้เสียนะครับถ้าสองสามสถานี บางทีเขาก็ไม่เอานะครับเนาะเขาให้นั่งฟรีนะครับ นี่แหละแต่อยู่ที่บ้านบ่าวภูนะถ้าไม่ไปเองนะครับไม่ได้นะครับ ดู นี่แหละครับ ที่บ่าวภูนั่งไปไหนก็นั่งแบบนี้นะครับ นั่งรถมีไปเพราะว่ามันมันถูกนะครับ นั่งรถมีไปเพราะ ราคามันถูกแล้วก็ ไปง่ายมาง่ายนะครับเนาะถ้ามีตัง เยอะ หน่อยก็ถ้าอยากเร็วก็นั่งโบ๊ะหรือว่านั่งแก๊ปนะครับเนาะเรียกแก๊ปเอานะครับ เขาจะมีแก๊ปมีอะไรไลน์แมนอะไรเรียกรถไล่นะครับ ประเทศไทยนี่แหละ สิ่งที่บ่าวภู อยากจะมานะครับเนาะเพราะว่า มันไปง่ายมาง่าย นะครับ อันนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะครับเนาะ ผู้คนก็จะมานั่งรอตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตึกสูงอาคารสูงนะครับเนาะ อันนี้แผ่นดินไหวนะครับเนาะ อันนี้ก็อยู่ได้ปกติแล้วนะครับ อีกอย่างธรรมชาตินะครับเนาะสวยงามมากนะครับ แบบมัน เรารู้แล้วมันเหมือนต่อชีวิตเรานะครับมาอยู่ประเทศไทยนะครับ มันเหมือนเรา ได้ต่อชีวิตนะครับ ที่ได้เห็นอะไรใหม่ๆใหม่ๆสิ่งใหม่ๆออกมานะครับเห็นหมด นี่แหละนะครับ บ่าวภูก็อยากมาถ่ายให้ดู เพราะว่าอยู่บ้านบ่าวภูไม่มีนะครับ ดูมีไฟแรงมีจราจรให้เรียบร้อยนะครับมีสัญลักษณ์ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเดิน หรือว่ารถจักรยานนะครับ เขาเรียบร้อยหมดดูครับ อันนี้จะเป็นเส้นนะครับเนาะถ้ามีคนเดินเขาจะหยุดรถนะครับ เขา คนคนนะเดินไล่นะครับ เดินไล่สบายนะครับ รถต้องจอดให้คนเดินนะครับ ไม่ใช่เหมือนบ้านบ่าวภูนะ คนเดินอยู่ บางทีถ้าถือคนไม่ดีเขาก็ชนเราตาย แต่ประเทศไทยนี่เขา ระวังมากนะครับ ถ้าเราได้เดินในเส้น ขาวนะครับ ม้าลายเส้นม้าลายนะครับ บ้านบ่าวภูเรียกเส้นม้าลาย ก็จะไปง่ายนะครับ การสัญจรอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างดีนะครับเนาะ ตรงบ่าวภูพักก็จะถึงแล้วนะครับเนาะ ถ้าบ่าวภูเดินไปตรงนี้ก็ ก็ถึงเลยนะครับ แต่ว่าบ่าวภูจะเดินตรงไปเลย แล้วก็ไปเลี้ยวอยู่ตรงไฟแดงนะครับ แล้วก็จะถึงที่บ่าวภูอยู่นะครับ แต่อันนี้บ่าวภูมาที่ทำงานนะครับเนาะ เลิกงานสี่โมงเย็นนะครับ สีลมนะครับ แต่พรุ่งนี้เริ่มงานนะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวภูเพิ่งขึ้นมาจากบ้านนะครับ นี่แหละนะครับพี่ๆทุกคน ดูอาคารตึก ต้นไม้ใบหญ้าเขารักษานะครับ สวยงามมากนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ บ่าวภูก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะถ้าใครอยากสนับสนุนก็อย่ากด ข้ามโฆษณานะครับเนาะถ้าพี่ๆคนไหนอยากสนับสนุนก็ กดปุ่ม Super Thanks ไลน์นะครับเนาะที่ด้านล่างนะครับกราบสบายดี